ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดคลิปฟังชัดๆทักษิณไปคุยวาระลับกับอันวาเผยใช้หลักฐานอะไรถึงได้รับอนุญาตระทึกแผน3วันก่อนศาลฎีกามีคำสั่งจากกรณีค่ะที่มีการจับตาว่าศาลจะมีการอนุญาตให้นายทักษิณออกนอกประเทศหรือไม่ท่ามกลางข้อสงสัยว่าอาจจะมีการฉวยโอกาสหลบหนีคดีขณะที่ก็มีบางฝ่ายมีการออกมาตั้งข้อสังเกตการเดินทางออกไปก่อนที่ศาลฎีกาจะมีคำสั่งออกมาไต่สวนหรือว่ามีการออกหมายขังทั้งนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2568 ด้วยศาลอาญาค่ะได้มีการไต่สวนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณียื่นคำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรซึ่งนายทักษิณได้มีการเดินทางมาไต่สวนการยื่นคำร้องด้วยตัวเองที่ศาลอาญาแต่ทางศาลไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ารับฟังและการยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรครั้งนี้เนื่องจากต้องการที่จะขออนุญาตเดินทางไปประชุมที่มาเลเซียต่อมาค่ะในเวลา 10:50 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่ารถยนต์เบนซ์ของนายทักษิณได้ขับออกจากพื้นที่ศาลอาญาและมีการใช้ทางออกฝั่งอาคารศาลแพ่งและมีการตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่รถยนต์ค่ะไม่มีการขับวนมาออกทางฝั่งอาคารศาลอาญาเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงสื่อมวลชนที่มีการปักหลักรอทำข่าวบริเวณด้านหน้าจากนั้นค่ะเวลา 14:50 น.ศาลอาญามีคำสั่งพิเคราะห์ข้อเท็จจริงในการไต่สวนแล้วจำเลยอ้างตนเองเป็นพยานโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเบิกความสนับสนุนพร้อมกับพยานเอกสารยืนยันให้เห็นถึงเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรในระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เห็นว่าช่วงที่จำเลยขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไม่กระทบต่อวันนัดพิจารณาคดีเหตุผลและความจำเป็นที่จำเลยอ้างเป็นประโยชน์ต่อประเทศและเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐกรณีมีเหตุสมควรจึงอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้ตามที่ขอโดยวางหลักประกันตามที่เสนอและให้มารายงานตัวภายใน 3 วันนับแต่วันที่จำเลยเดินทางกลับประเทศไทยแจ้งสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทราบผู้สื่อข่าวรายงานว่านายทักษิณได้มีการวางหลักประกันค่ะจำนวน 5 ล้านบาทและต่อมาค่ะเวลาประมาณ 15:27 น.นายทักษิณได้มีการเดินทางกลับมายังศาลอาญาอีกครั้งเพื่อเซ็นสัญญาประกันออกนอกประเทศโดยนายทักษิณค่ะมีการลงมาจากรถด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเมื่อนักข่าวค่ะมีการสอบถามความรู้สึกที่ศาลให้ออกนอกประเทศได้นายทักษิณมีการหันมายิ้มพร้อมกับมีการโบกมือก่อนที่จะเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และก็เข้าไปเพื่อที่จะเซ็นสัญญาซึ่งนายทักษิณค่ะเข้าไปประมาณ 4 นาทีก่อนที่จะออกมาทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์อีกครั้งก่อนกลับอย่างไรก็ตามค่ะผู้สื่อข่าวก็มีการถามอีกว่า ดีใจหรือไม่ที่ศาลอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศด้านนายทักษิณกล่าวด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มว่าไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยวทำให้ผู้สื่อข่าวมีการถามต่อว่าเดินทางไปพบใครและใครเป็นคนเชิญซึ่งนายทักษิณค่ะก็มีการหันมาตอบสั้นๆเพียงแค่ว่ารู้ๆกันอยู่ก่อนที่จะขึ้นรถเดินทางออกจากศาลสำหรับคดีหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา 112 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทก์ฟ้องนายทักษิณเป็นจำเลยต่อศาลอาญาในคดีหมายเลขดำออ่าง 1860/2567 นั้นศาลอาญาได้มีการนัดสืบพยานนัดแรกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เวลา 9 นาฬิกาขณะที่ในวันเดียวกันนั้นค่ะนายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง Facebook ว่าลูกน้องรัฐมนตรีต่างประเทศมาเบิกความเป็นพยานให้ทักษิณชินวัตรไปต่างประเทศได้เพราะ 1 เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและ 2 ความสัมพันธ์อันดีประเด็นคือเหตุผลระหว่างประเทศทั้งสองข้อนี้เป็นหน้าที่ของใครระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศกับทักษิณชินวัตรหรือรัฐมนตรีต่างประเทศต้องเดินทางไปกับทักษิณชินวัตรด้วยมันจะทำลายความเชื่อมั่นในความเป็นรัฐไปไหมครับความเชื่อมั่นของรัฐระหว่างประเทศไม่ใช่สร้างให้เชื่อเฉพาะบุคคลขอถามรัฐมนตรีต่างประเทศหน่อยครับตอนผู้ช่วยรัฐมนตรีจากจีนมาเมืองไทยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศไทยรู้เรื่องไหมครับทั้งนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงคำตัดสินของศาลเพราะผมก็เคยขอออกนอกราชอาณาจักรแล้วศาลท่านก็อนุญาตเพียงแต่ด้วยเหตุผลที่อ้างและการกระทำของรัฐบาลไทยที่ผ่านมารัฐบาลไทยทำตัวเล็กกว่าทักษิณชินวัตรแค่นั้นเองล่าสุดวันนี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Facebook ถึงกรณีนายทักษิณเดินทางออกนอกประเทศว่าอันดวงตาคือหน้าต่างของดวงจิตแม้นใจคิดงามงดดูสดใสคิดชั่วช้าตาก็บอกออกความในรักษาใจให้เลิศไว้เถิดเอ่ยสีหน้าและสายตาลักษณะนี้มีลักษณะของความมั่นใจเต็มเปี่ยม 100% แต่จะมั่นใจอะไรนั้นก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่น่าจะเป็นมากที่สุดคือเป็นแผนปฏิบัติการ 3 วันที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 27 มกราคมและมีการยื่นคำร้องขอให้เดินทางออกนอกประเทศวันที่ 30 มกราคมซึ่งย่อมเป็นช่วงเวลาก่อนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีคำสั่งคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์
ครับ ที่วันนี้ศาลอนุญาตให้ทักษิณเดินทางไปต่างประเทศมาเลเซียเพื่อไปทำอะไรพี่
อันดับแรกนะครับต้องขอบคุณศาลอาญานะครับที่ หลังจากยื่นคำร้องขอเดินทางนอกราชอาณาจักรท่านก็ให้นัดไต่สวน พยานซึ่งทางท่านทักษิณเนี่ยได้เตรียมพยานมา2ปาก คงจะทราบกันอยู่แล้วครับก็เป็นท่านเองแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ประเทศที่ไปก็คือเป็นประเทศมาเลเซียนะครับตามคำเชิญของประธานอาเซียนผมบอกได้เท่านี้นอกนั้นเป็นเรื่องของ ระเบียบหรือเป็นเรื่องของวาระการประชุมหรือเป็นเรื่องของภายในซึ่งเป็นความลับนะครับผมไม่อยู่ในฐานะที่จะล่วงรู้ได้นะครับ
เหตุผลที่ศาลท่านอนุญาตให้มีคำสั่งให้ท่านออกนอกราชอาณาจักรได้ด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
โดยย่อก็คือศาลเห็นว่าวัน ที่ขออนุญาตเนี่ยนะครับหนึ่งไม่กระทบต่อการพิจารณาคดีของศาล
ครับ
แล้วก็สองจำเลยสามารถแสดงเหตุผลและเหตุจำเป็นนะครับในการที่จะไปร่วมประชุม ที่ต่างประเทศเนื่องจากมีพยานหลักฐานสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหนังสือเชิญของประธานอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระเบียบต่างๆที่ได้พูดคุยกันนะครับและประกอบกับว่าการอนุญาตออกไปในครั้งนี้ที่ท่านออกไปเนี่ยไปทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวหลายคนจะเห็นว่าท่านไปเนี่ยไปทำเป็นตัวแทนของรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่มีผลผูกพันกับรัฐบาลนะครับ
โดยเห็นว่ามีการวางหลักประกันไว้ด้วยใช่ไหมครับ
วางหลักประกันทั้งหมด5 ล้านบาทครับ
ซึ่งเหตุผลนี้คือศาลท่านเลยอนุญาต
ศาลท่านก็อนุญาตก็ศาลให้มารายงานตัวภายใน3 วันนับแต่วันที่กลับมาในราชอาณาจักร ครับก็คือครับสรุปท่านไปวันที่2กับ3กุมภาพันธ์นะครับ
ที่ท่านกลับมานี่คือกลับมาทำอะไรคะที่กลับมารอบล่าสุดเนี่ยค่ะ
อ๋อ มาทำหนังสือ เขาเรียกสัญญาประกัน ทำสัญญาประกันตามขั้นตอนระเบียบของศาลครับเพื่อให้ครบถ้วน โอเคนะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะที่รอนะ
ได้ครับพี่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ